อ่านี่คือขั้นตอนวิธีการถอนกล้านะคะ ต้นกล้าเผือกนะคะ
จากครบ
อืมตัวนี้ก็ง่ายอยู่
ตัดใบทิ้งนะคะ
อ่า นี่ได้แล้ว ต้องมีแข็งกว่านี้
วิธีการถอนนะคะ
เนี่ยตรงนี้
อืม
ก็ถอนง่ายๆค่ะ
สวยเลยยังยังสดอยู่
ก็ตัดใบทิ้ง
นี่คือ เอา
เอาภาษามาใส่ไว้เนาะเอาคู่
ต้นที่มัน สูงต้นที่มันแข็งแรงกว่าต้นต้นสูงกว่าก็จะมีอยู่สามสามรุ่นนะครับสามรุ่น ในการ ในการถอนเนี่ยจะมีอยู่สามรุ่น
เอาหาคนเดียวหลายเลย
ต้นสมบูรณ์หลาย ต้นสมบูรณ์หลาย
อืมหากมันหลายเนาะ
ต้นอ้วนดีเนาะค่ะ
ต้นสมบูรณ์หลาย
งามอยู่เด้ผมว่า
นี่ถ้ามันเป็นลักษณะนี้ มันเกิดยาวนี่นะพง สมมุติซื่อๆว่ามันถือบ่พ่อ
อ่า
สมมุติซื่อๆเด้ แต่เป็นมันเหลือ มันเกิดมาแบบนี้เนี่ยยาวใช่ไหมเนี่ย ตัด ตัด ฝังไว้เหมือนเดิม
อืม
ฝังไว้เหมือนเดิม นี่ นะ ตัวเล็กๆเก็บไว้ก่อนนี่คือขนาดกลาง ขนาดกลาง เราจะ เอาขนาดใหญ่ ออกก่อน
นี่แข็งเอาแข็งเอา
เอาขนาดใหญ่ออกก่อนนะครับ เอาขนาดใหญ่ออกไปปลูกก่อน
เอา
เอาขนาดใหญ่ไปกบก่อนปลูกก่อน นี่คือวิธีการถอนกล้าที่ถูก ขนาดกลางไปขนาดใหญ่ไปปลูกก่อน
อ่าเอาแต่ใบใหญ่มันออกตัวนี้
เอาพวกกันหยอดมาเดียว
อืม
ขนาดกลางต้นสมบูรณ์มาก นั่นมาก เหมือนกัน
เน่ามันสิออกวะ
เหมือนกัน บางเทือ นี่คือการถอนกล้าที่ถูกวิธีนะครับ
นั้นสองต้นที่ต้นเดียวสองต้นติดกันนี่
นี่ ต้นเดียวครับ
ตัวนี้สองต้นเลย
นี่สองต้นติดกันนี่
ต้นเดียว ดึงออก
มันดึงออกเลย
ดึงออกเลย
อันนี้ออกอยู่หมด
เดี๋ยว
มันเป็นดึงเลย
หมอสิเอาปลูกเป็นสองต้นหรือสิปลูกต้นเดียว
ต้นเดียวค่ะ
นี่ครับ นี่แหละสาเหตุเป็นยังคือตัด อันนั้นเขาตัดได้เนี่ย
อ่า เราตัดออกไปใส่ได้กันบ่
ใส่ได้
นะเออมันก็ใส่ได้
อื มตัดเอาบ่ได้ดึงเนาะ
นี่ครับ
แต่มันก็ได้ต้นน้อยกว่ามันเอา
นี่คือ
ต้นไม้ดึงฝัง
ว่าเป็นยัง ตัดฝังเลยคือเก่า ขอให้มีห่าง ฝังไว้เหมือนเดิม ในขณะเขาตัดได้เนี่ย นี่คือ ถอน
โอ้นั่นต้นนึงข้างในเหยียบ
ม้วน
สอง
ตัวหนึ่งมันแกล้งคือหยังนี่เผือกเพิ่น
สอง แค่นี้
เพิ่นย่านบ่พอ
คือคือเรื่องพ่อนี่พ่อนะนี่คือ นี่เราจะ ถอนจากต้นที่นี่แหละพอดีพองามก่อน
อ่า
ต้นลักษณะนี่ถือว่าขนาดกลาง
อ่า
ขนาดกลางอย่าเพิ่งถอน
อ่ารุ่นรุ่นรุ่นนี้ถอนได้
ถอนได้เลยครับถอนได้เลยถอนจนมันเหลือยังก็จะคือจะถอนได้ถ้ามันมานับกันก็ดีกันเลี้ยงลูกคือเก่า
อืม
ครับแต่ถ้าเห็นหัวมันยาวตัดลง เสียไปคือเก่า
มันจะมือแล้วมันสิได้ออก
นะครับ
มันสิได้ใส่ง่ายบ่
เอา โอ้ยมันปลูกจนจังว่าเมื่อยจนปลูกจนปลูกเมื่อยผลละไปนี่เพื่อนนี่คือสรุปแล้วมันจะมีอยู่สามรอบ รอบสุดท้ายเพื่อที่เฮาจะฝังกระยาต้นเอาไว้เก็บ